สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาชมเรื่องการเลี้ยงปลาหางนกยูงในระบบน้ำล้นนะครับตอนนี้เราก็จะมาทำในเรื่องของอุปกรณ์ในการเลี้ยงปลานะครับวัสดุก็จะมี รังตัวนี้นะครับรังพลาสติกอันนี้ขนาด เป็นกล่องนะครับกล่องพลาสติกเพื่อนๆจะเลือกที่มี ฝาปิดก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นโล่งๆแบบนี้ก็ได้นะตัวนี้นะครับประมาณ55ลิตรนะครับถ้าการใส่น้ำ แล้วเราก็จะมี ก๊อกน้ำ ที่เราเลือกใช้ก๊อกน้ำแบบนี้นะครับก๊อกน้ำพลาสติกเพราะว่ามันสะดวกนะครับแล้วก็เราไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อข้อต่อหลายทีนะครับ ตัวนี้เราจะใช้แค่ก๊อกน้ำนะแล้วก็จะเป็นข้อต่อเกลียวในแบบนี้นะครับตัวนี้ก๊อกน้ำนะครับ ข้างในมันจะไม่เป็นเขาเรียกอะไรนะ มันจะเป็นโล่งแบบนี้นะครับไม่ใช่ที่เป็นฝอยนะที่มีตะแกรงแล้วก็มันเปิดปิดง่ายครับอ่อนตัวนี้นะ แล้วก็หาซื้อยางแบริ่งไม่ได้นะครับต้องสั่งแต่ว่าไม่ทันใจแล้วใช้ยางวงไปก่อนแล้วกัน ตัวนี้ข้อต่อเกลียวในเป็นพลาสติกธรรมดานะครับไม่ได้เป็นทองแดงไม่ได้เป็นทองเหลืองนะครับด้านใน ขนาดนะครับ1/2นะครับก๊อกน้ำก็เช่นกัน1/2วิธีการประกอบนะครับง่ายๆก็คือ เราจะเจาะรูที่ตัวของกล่องนะครับแล้วเราก็เสียบอันนี้เข้าไปใช่ไหมเพื่อนๆแล้วก็เสียบอันนี้เข้าไปอีกทางหนึ่ง แล้วก็หมุนแบบนี้นะครับ ให้มันแน่นแบบนี้ตัวยางตัวเนี้ยยางวงตัวเนี้ย ใครมียางแบริ่งหรือว่าใครที่สะดวกในการหาซื้อง่ายๆใกล้บ้านก็ใช้แทนก็จะดีกว่านะครับความแข็งแรงทนทานของเขาก็จะได้มากกว่าแต่ตอนนี้ใช้ยางวงก็ไม่ได้คิดอะไรมากเดี๋ยวก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนได้ในอนาคตนะครับ แล้วก็จะเป็นท่อน้ำล้นนะครับท่อของเราแล้วแต่ว่ารังของเพื่อนๆเนี่ยขนาดจะเท่าไหร่นะครับเราจะไม่ทำสูงมากเราจะทำพอดีขอบรังแบบนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวต้องไปตัดออกอีกเพราะว่ามันเกินเนาะ เสร็จปุ๊บพอเราประกอบก๊อกน้ำเข้าไปใช่ไหมครับแล้วก็เสียบตรงนี้ เสียบเข้าไปแบบนี้นะครับลักษณะเขาจะเป็นแบบนี้ ถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนสามารถ inbox เข้ามาได้เลยนะครับหรือว่าจะคอมเมนต์ไว้ก็ได้นะคะเพื่อนๆ การทำระบบน้ำล้นดียังไงใช่ไหมครับป้องกันผิวน้ำเป็นฝ้านะครับแล้วก็ทำให้ออกซิเจนเนี่ยมันลงไปในน้ำได้อย่างคล่องตัวนะครับแล้วก็ปลาเราจะหายใจได้สะดวกยิ่งขึ้นแล้วก็โตไวครับผมเดี๋ยวจะไปประกอบเต็มๆให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับอันนี้เป็นวิธีการอธิบายการใส่ท่อคร่าวๆนะครับโอเคแล้วเราจะไปเจาะกล่องนะครับแล้วก็จะประกอบส่วนนี้เข้าไปแบบสำเร็จ เดี๋ยวมาถ่ายให้ชมนะครับ ตอนนี้ก็เจาะรูมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เราจะใช้สว่านเจาะหรือว่าใครที่มีหัวเจาะแบบตามขนาดของความกว้างของท่อนะครับ หรือว่าจะใช้ไฟลนก็ได้นะครับที่แบบมีอะไรกลมๆที่มันเจาะได้แบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับแล้วก็ใส่ท่อใส่ก๊อกน้ำเข้าไปแล้วนะครับ รูเราจะเจาะไม่ใหญ่มากนะคะเพราะว่ากันน้ำมันรั่วนะครับ แล้วเราก็มาหมุนท่อตัวนี้นะครับเข้าไป หน้าตาก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะครับ ข้างในก็จะเป็นข้องอแบบนี้ แล้วก็ข้างล่างข้างนอกก็จะเป็นก๊อก แล้วก็ ตัวท่อตัวนี้นะครับ ก็เสียบเข้าไปแบบนี้ แต่ว่าตัวนี้เดี๋ยวเราไปตัดอีกนะให้มันเสมอขอบตัวนี้นะครับ ตัดเลยแล้วกัน
เลยข้างนอกไหม
เมื่อกี้เขาเอาไหนอันนี้นะอันเล็ก นี่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็นตัวอย่าง เดี๋ยวเราจะลองใส่น้ำนะครับจะให้ดูการทำงานของเขาว่าเขาทำงานยังไง
ย้อนแสง
ตอนนี้เราจะเปิดก๊อกไว้นะครับ เดี๋ยวคอยดูว่าถ้าน้ำเต็มตรงนี้แล้วอ่ะ การทำงานเขาจะเป็นยังไงนะครับว่าน้ำล้นน้ำมันจะล้นออกมาตรงนี้ไหมนะครับล้นตรงท่อปลายท่อนะครับแล้วก็ออกทางก๊อกตรงนี้เนาะ เวลาที่น้ำเป็นฝ้านะครับหน้าน้ำเป็นฝ้าแล้วออกซิเจนมันลงไปไม่ถึง ปลาของเราเนี่ย เพื่อนๆก็ใช้วิธีการทำน้ำล้นแบบนี้ได้นะครับลงท่อตรงนี้แล้วก็ไปออกตรงก๊อกตรงนั้นนะครับ ทำให้ฝ้าที่มันไม่สามารถเป็นเอากระชอนหรือว่าเอาอะไรตักออกได้เนี่ยมันก็จะไหลลงไปแล้วก็บนผิวน้ำเรามันก็จะสะอาดมากขึ้นนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้นะครับเราจะได้มาชมการพัฒนาของฟาร์ม DKM Guppy กันนะครับว่าในอนาคตเนี่ยเขาจะเติบโตได้มากแค่ไหนนะครับ นี่นะคะทุกคนน้ำกำลังจะล้นแล้วนะคะนี่เสร็จปุ๊บนะครับเขาก็จะไหลออกตรงนี้ เวลาที่เพื่อนๆวางบ่อไว้กลางแจ้งเนี่ยนะครับไม่ต้องกังวลเลยว่าน้ำจะล้นบ่อนะครับหรือว่า ปลาเราจะกระโดดออกนะเพราะว่าเมื่อไหร่ที่มันถึงปลายท่อที่เราตัดไว้นะครับน้ำมันก็จะล้นออกมาแบบนี้เลยใครที่กลัวปลาลูกปลาหรือว่ามีลูกปลาอย่างเงี้ยครับก็สามารถเอาตะแกรงหรือว่าเอาตะข่ายปลาถี่ๆนะครับไปปิดตรงนี้ไว้ได้นะโอเคอันนี้คือการทำงานนะครับถ้าเราไม่อยากเปลี่ยนน้ำเนาะ เราก็ปิดไว้อย่างนี้นะครับน้ำก็จะไม่ไหลออกมา ถ้าเราอยากเปลี่ยนน้ำสักครึ่งหนึ่งใช่ไหมครับแล้วก็ เราอยากจะเปลี่ยนน้ำสัก 50% ใช่ไหมคะเพื่อนๆก็ดึงท่อตรงนี้นะครับ นี่ ดึงท่อตรงนี้ออกมาแล้วเราก็เปิด น้ำมันก็จะไหลลงไปตรงนี้ น้ำก็จะเข้าไปตรงท่อตรงนั้นนะครับแล้วก็ออกไปข้างนอกแบบนี้ เราไม่ต้องเสียเวลามาเอาสายยางดูดน้ำนะครับ ครับก็เป็นวิธีการใส่ยางนะอย่าลืมนะคะว่าถ้าใครหาซื้อยางแบริ่งได้เนี่ยเพื่อนๆก็ซื้อยางแบริ่งนะครับ แต่นี้ใช้ยางวงนะครับ แล้วก็ใส่ไปให้มันสุดกับขอบตรงนี้นะครับนี่แบบนี้เลย ไม่โฟกัส ครับตัวนี้3ชุดนะครับ เราก็จะได้รูปร่างหน้าตาออกมาแบบนี้ใครจะใช้เป็นพลาสติกสีดำนะครับหรือว่าจะใช้เป็นสีน้ำเงินสีฟ้าก็ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปลองเทสน้ำกัน